สุรัตน์เมือนต้ายกมาพื้นที่ว่างเอาแล้วครับหลุดกับดักลำหน้าของสุภชัยเลือกแล้วล็อกหลบเหลือแค่คนกับตาข่ายแล้วยิงชนเสาสามอีกทีได้บ้างครับลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โดยแฟรงค์คาสตาเยด้าครับ
สุภชัยใจเด็ดเนี่ยครับพาบอลหลุดมาแล้วก็หลบชนินไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายบอลไปชนเสาโชคดีครับที่คัสตาเยด้ายืนตรงนั้นอยู่พอดีครับ
ขึ้นไปไม่ได้หมอเลยครับตรงนี้ เทียทองก็ยัดคืนมาทะลุเลยนะครับแบบนี้โอ้โหหลุดไปสองดอกเลยครับเอาเลยครับใส่คาสไซด้าผ่านโอ้โหชาร์จสองศูนย์เลยครับแบบนี้
สไลด์มาลูกนี้ครับทำได้ดีเลยดูครับ speed ความเร็วของเขาครับโอ้โหของดีจริงๆครับ หนึ่ง assist หนึ่งประตูครับในเกมนี้ผ่านมาไม่กี่นาทีเท่านั้นเองครับสิบสองนาทีครับบุรีรัมย์นำสองประตูต่อศูนย์จากสุพนัทเหมือนตาครับ
แล้วมีเวลาให้นฤบดินทร์ได้เล็งเลือกคัดกลับมาขวาซัดลูกนี้โอ้โหไปเลยครับ
โอ้โห
สามศูนย์ โอ้โหโอกาสสามครั้งของบุรีรัมย์ครับเข้าหมดเลยครับ
จริงลูกนี้เต็มข้อเลยครับกฤษดากาแมนเองก็พยายามที่จะเดินเข้ามาขวางครับแต่ไม่ทันครับยิงดีมากครับสุดสวยจริงๆครับดูครับนฤบดินทร์พาบอลมาแล้วหักเข้ามาสุพนัทจับด้วยซ้ายยิงด้วยขวาครับโอ้โหบอลพุ่งสามเหลี่ยมเลยครับ สามประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับปั่นลูกนี้ สุดๆจริงๆครับสุพนัทเหมือนตาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำชลบุรีเอฟซี